โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงป หก หนึ่ง ด้านวิชาการ ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ระดับชั้น ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการ นักเรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีการสนับสนุนส่งเสริมด้านกีฬา ด้านการเกษตร ตลอดจนด้านเทคโนโลยี ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียน สามารถดูแลร่างกายได้ถูกวิธี มีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนร่วม มีการออกคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการ และคณะทำงาน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ที่มีการจัดทำโครงการกิจกรรม และการใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับนโยบาย มีการวางแผนใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า มีการจัดทำเอกสาร จัดซื้อ จัดจ้าง บัญชีคุมพัสดุ เป็นปัจจุบัน สาม ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีโครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่กลุ่มงานอย่างชัดเจน มีแผนการบริหารงานบุคคลอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนอัตรากำลัง การจัดสรรหาบุคลากร มีการมอบหมายงานให้ตรงกับความสามารถและความถนัดของบุคลากร มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา ในเรื่องที่สนใจ มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ให้เกิดความบริสุทธิ์ ยุติธรรม โดยพิจารณาการปฏิบัติงานที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นหลัก สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ อย่างเป็นระบบ เป็นหมวดหมู่ ครอบคลุม และเพียงพอ สามารถนำข้อมูลสารสนเทศ มาใช้ในการวางแผนและพัฒนาโรงเรียนได้อย่างรวดเร็ว สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนมีความร่มรื่น สะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีมาตรการในการป้องกันโรคภัยต่างๆ มีการประสานงานกับหน่วยงานของภาครัฐ และเอกชน ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องได้รับความร่วมมือและช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพดังนี้ ด้านห้องเรียนคุณภาพ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน แปด ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านสถานศึกษาคุณภาพ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีทั้งสามด้าน คือด้านกายภาพ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา และด้านมาตรฐานสถานศึกษา ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ขาดครูที่ถนัดตรงตามสาขาวิชาเอกที่ต้องการ สอง ครูขาดทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี ผลการบริหารงานจัดการที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนในโรงเรียน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกิจกรรมการเยี่ยมชั้นเรียน กิจกรรมการนิเทศ การเรียนการสอนของทุกชั้น เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหา ความต้องการ วิธีการจัดการเรียนการสอนของครู ซึ่งจะได้นำปัญหาต่างๆ มาแก้ไขและพัฒนา ครูและนักเรียน ได้ตรงตามสภาพปัญหาที่พบอย่างแท้จริง